พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วัดท้ายตลาดมีชื่อเสียงโด่งดังมากมาตั้งแต่ในอดีต และวัดแห่งนี้มีพระเครื่องที่เป็นพระยอดนิยม อยู่หลายยุคหลายสมัย เช่น พระกุเนื้อผงใบลาน พระปกใบมะขามของเจ้าคุณสนิทสมรรถคุณ นอกจากนี้ยังมีสร้อยตะกรุดประคำคาบของเจ้าคุณสนิทที่สุดแสนจะหายากในปัจจุบัน ในส่วนของพระกุเนื้อผง มีการสันนิษฐานกันไว้หลากหลาย บ้างก็ว่าเป็นพระที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์สร้างไว้ก็มี วัดโมลีโลกยาราม เป็นวัดโบราณ สร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา มีนามเดิมว่าวัดท้ายตลาด ตั้งอยู่ที่หลังพระราชวังเดิม ปากคลองบางกอกใหญ่ ฝั่งทิศเหนือ กรุงเทพ ในแผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรี วัดนี้อยู่ในเขตพระราชฐาน จึงไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ ต่อมาในรัชกาลที่หนึ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ พระมหาศรีวัดราชสิทธิ เป็นพระเทพโมลี แล้วให้มาครองวัดนี้ ครั้นต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระพุทธโฆษาจารย์ ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงเปลี่ยนพระอารามใหม่เป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ พอถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์พระอารามโดยตลอดกับพระอารามอื่นๆอีก และพระราชทานชื่อวัดเสียใหม่เป็นวัดโมลีโลกยารามมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ชาวบ้านโดยทั่วไปยังเรียกติดปากกันว่า วัดท้ายตลาด วัดท้ายตลาดนี้เป็นสถานที่ศึกษาของพระราชโอรสในรัชกาลที่สอง อันหนึ่ง สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ขุน สมัยเป็นพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ของรัชกาลที่สามและถวายพระอักษรแด่รัชกาลที่สี่ เมื่อท่านมรณภาพลง รัชกาลที่สามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หล่อรูปประดิษฐานไว้ในหอที่ทรงสร้างไว้ในวัด เรียกกันว่าหอสมเด็จ โดยหล่อพร้อมกับพระรูปสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน พระกุเนื้อผงใบลานที่พบในกรุวัดท้ายตลาดนี้ ตามประวัติแล้วเป็นพระที่สร้างโดยพระวิเชียรมุนี อดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อนท่านเจ้าคุณสนิท พร้อมทั้งหลวงพ่อแย้ม และหลวงพ่อกิน พระอาจารย์สายกรรมฐาน ผู้ทรงกิตติคุณของพระอารามแห่งนี้ ได้สร้างบรรจุไว้ในสมัยแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2431 การเปิดกรุนั้นได้มีคนร้ายลักลอบเจาะพระเจดีย์ลายสององค์ทางทิศใต้อยู่หลายครั้ง และทางวัดก็อุดซ่อมอยู่เสมอ ครั้งในปีพ.ศ. 2485 คราวกรณีพิพาทอินโดจีน ทางราชการกระทรวงกลาโหม ได้มีหนังสือขอพระเครื่องมายังสำนักนี้ เพื่อมอบให้กับทหารและตำรวจ เช่นเดียวกับที่ไปขอยังสำนักอื่นๆ พระประสิทธิศีลคุณ เจ้าอาวาสในสมัยนั้น จึงได้ดำริให้ขุดพระเจดีย์รายในวัด และได้พระเครื่องออกมาเป็นอันมาก กับได้ทั้งพระเครื่องอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งบรรจุปี๊บบัดกีบนเพดานพระอุโบสถ และเพดานหอสมเด็จ รวมทั้งสิ้นประมาณ 4,000 องค์ มอบให้ทางราชการไป เป็นพระพิมพ์ต่างๆ หลายชนิด ในระยะต่อมาได้พบพระเครื่องแบบพระวัดตลาดอีกที่ เช่น วัดนางชีและวัดหงส์อีกด้วย นอกจากนี้ยังพบตะกรุดเนื้อชินผุๆอีกจำนวนหนึ่ง แสดงว่าพระเครื่องวัดท้ายตลาด มีการบรรจุไว้ตามกรุต่างๆ หลายที่ด้วยกัน พระวัดท้ายตลาดที่พบครั้งนี้ เป็นพระเนื้อผงผสมผงใบลาน ลักษณะคล้ายกับสมเด็จปีลัน มีคราบนวลกรุจับที่ผิวของพระ และมีไข่ขาวจับอยู่ทั่วไป ที่ด้านหลังส่วนมาก จะมีรอยประทับตา เป็นอักขระกดลึกลงไปในเนื้อพระ พระกุวัดท้ายตลาดนี้ มีพระพิมพ์ต่างๆมากมายหลายแบบด้วยกัน และที่กุแตกก็พบว่ามีจำนวนมากถึง 48,000 องค์ เป็นอย่างน้อย การจำแนกพิมพ์พระกุวัดท้ายตลาด เท่าที่ปรากฏมีมากกว่า 50 พิมพ์ มีพุทธลักษณะต่างๆกัน ในหลากหลายอริยบท แต่พระวัดกุท้ายตลาดที่นิยมและเป็นที่รู้จักพบเห็นกันบ่อยๆ มีดังนี้ เช่น 1. พระวัดท้ายตลาด พิมพ์พระปิดตาขัดสมาธิเพชร 2. พระพิมพ์แม่พระธรณีมวยผมสี่เหลี่ยมใหญ่ 3. พระพิมพ์แม่พระธรณีมวยผมห้าเหลี่ยม 4. พระพิมพ์นางกวักสี่เหลี่ยม 5. พระพิมพ์นาคปกเต็มองค์เป็นต้น ส่วนในด้านพุทธคุณนั้น ดีทางด้านเมตตามหานิยมเป็นเลิศ และทางแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันชาตรี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่